นิชา นิชาจะดูอะไรนะ
ดูกิ่ง
แต่ว่าทีวีมันเปิดไม่ติดนี่นะ ไม่ดูได้ไหมคะ ไม่ดูได้ไหมคะ ไม่ได้หรอ
เจียบ
แต่ว่าทีวีมันเปิดไม่ติดนี่นะ
ดูไม่ถึง
นิชา ดูอะไรนะคะ
ดูพี่พี่
ทีวีเปิดไม่ติดน่ะทำยังไง อ่ะไม่ เดี๋ยวเอ็มทำให้นะ โอเคไหม
โอเค
อาหารมายิ้มให้เอ็มก่อน ทำตาหวานก่อน เอ้ย นิชาดู
ทาตัวหน่อยทาตัวหน่อย
ฮะ เอ็มรู้
ทาตัวหน่อย
เอ็มรู้
ทาตัว